ครับ สวัสดีครับ ผมสิงโตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปจับปลาในท่อกัน ดูนะครับว่าจะมีตัวไหม แล้วก็ตะคัดนี้เราจะเอาไปดักปากท่อไว้ก่อนนะครับ ว่าเผื่อมีปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กที่เขาวิ่งสวนออกไป ก็เผื่อจะได้ไปทอดมั่ง เผื่อในท่อไม่มีปลานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองชลประทาน จังหวัดราชบุรีนะครับ ตำบลห้วยไผ่ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียน ไปครับ เราไปกันครับ เร็วๆครับเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยวจังหวะแรกนี้ต้องวิ่งให้ไวนะครับ
เอาตะคัดดักไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่ น้ำลึก ไปไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ ท่อตรงนี้เห็นไหม มันจะมีปลาเล็กๆ
นี่ครับเพื่อนๆติดแล้วครับ เห็นไหมครับ
ติดแล้วค่ะ เริ่มมีปลา มีปลาเล็กๆเพียบเลย เอาตะข่ายดักไว้ข้างนอกหมดแล้ว นี่มีเริ่มมีปลาติดแล้วเนี่ย ข้างหลัง เดี๋ยวคุณสิงโตจะพาเข้าไปในท่อนะคะ
ถุงเอาถุงมาเพื่อน ของอย่างนี้อ่า พร้อมครับ เราต้องมีสวิงครับ ไปช้อนอยู่ในท่อนู้นนะครับ ท่อข้างในนู้นก็จะมืดหน่อยนะครับ ต้องเตรียมไฟไปด้วย ไปครับ เดี๋ยวสิงโตพาไปดูกัน ดูครับ เพื่อนๆ ตะคัดที่เราใส่ไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ จะย้อนแสงไหม นี่ครับ ผลงานปลานิลเล็กนะครับ ปลานิลเล็ก ปลานิลเล็กครับ ติดแล้วครับ โอ้โห ล่วงแล้ว นี่ครับ ท่อครับ ที่เราต้องมุดเข้าไปนะครับ มันจะมีปลาหลบในหรือเปล่านะครับ เราไปดูกัน มืดครับ มืดครับ ตรงนี้ตรงท่อที่ต่ำหน่อยนะครับ แต่ตรงในเป็นโพรง เป็นโพรง ไหมครับ เห็นปลาไหมครับเพื่อนๆ ปลาหมอ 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 ปลาหมอครับ หมดตัวครับ รู้สึกว่าวันนี้ปลาจะไม่ค่อยเข้านะครับ ปลาไม่เข้านะครับ ไม่เห็นตัวปลาเลยครับ ไม่ใช่ปลาหมอนะครับ เห็นไหมครับสองตัว ปลานิล ไปข้างในนะครับไม่มีปลาใหญ่เข้าไปนะมีแต่ปลาเล็ก ไปเดี๋ยวเราไปปลดปลาเล็กดีกว่าถ้างั้นครับปลานี้ของเราได้นะครับ แกะยากหน่อยครับปลา ได้แล้วครับแต้มที่สองครับ นี่ครับ นี่สามตัวครับเพื่อนๆอีกสี่ตัวครับ ปลานิลครับปลานิลเล็กครับ แดดเดียวครับ เราก็หาไปทำกับข้าวแล้วครับนี่แต้มที่สามครับ ต่อเลยครับ ปลานิลเขาจะปลดง่ายหน่อยนะครับ นี่เป็นคัดสี่เซนนะครับคัดปลาเล็ก ที่เราใส่กัน ครับ นี่อีกสองตัวครับเพื่อนตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ นี่ครับ ครับไป สองตัวเลยครับเพื่อน ก็นี้ ครับ รถขายบ้านไปครับ ปลาเล็กปลาน้อยก็เราหา ครับ ตัวต่อไปครับ
อืมมันค้าง
ครับได้ครับก็ ครับ คอยน้ำนะส่วนคนนี้มากครับ ตามธรรมชาติต้องแบบนี้ครับ เมื่อถ้าเกิดเราเดินลงมาเมื่อกี้จะไปเขาวิ่งออกไปทางด้านนู้นหมดเลยครับหันไปดูสิ วิ่งออกไปประตูไปหาน้ำ เราเราต้องวิ่งลงมาวิ่งลงมาให้ไว เราจะขายดักหน้าก่อนครับ นี่ครับทุกคนสุดท้ายครับ นี่ครับ มื้อเย็นเราพอได้กินอยู่นะครับ ผล นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราวางไว้ นี่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับไม่ถ่ายตอนดูตอนลงมาให้ดูนะครับ เรา สั้นๆเลยเดี๋ยวผมมุดเข้าไปในคลองนี้ครับในท่อนี้ครับ เดี๋ยวดูว่าข้างในมีปลาจะออกมาติดตะคัดเราหรือเปล่านะครับ
ปลาเริ่มติดแล้วนะคะ น่าเห็นไหมทุกคน ตัวขาวๆอ่ะ สิงโตเขาเข้าไปในท่อไง แล้วปลาเขาว่ายสวนออกมา เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม มีตัว
เฮ้อ น้ำหนีเข้าไปเลย
อืม
จับได้หนึ่งตัวครับ
จับได้หนึ่งตัว
นี่ครับปลาที่เราจับได้ นี่ตัวเล็กครับผม
แต้มแรกนะคะ
ครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่ครับน้ำเชี่ยวนะครับคลองใหญ่นี่ครับตัวที่สอง นี่เป็นปากท่อที่สองนะครับที่เราหา ทำเหมือนเดิมครับรีบวิ่งลงมาให้ไวครับไม่งั้นปลาออกหมดก่อนครับ มาอย่าเพิ่งนี้นะน้ำจะขุ่นปลาไม่เห็นปลา นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ช่องนี้ขาดนะครับ ดูตัวต่อไป ปลาอะไรครับปลาตะเพียนไหมครับพี่เพื่อนๆครับ เรียบร้อยครับ
ไม่รู้อะ รู้ว่า เป็นปลาขาวแต่ไม่รู้จักชื่อ ข้างหลัง ตรงนั้นแหละ
อีกตัวครับ อ่าปลานิลครับ ปลานิลนี่ทอดอร่อยนะครับแดดเดียวเพื่อนๆ
ปล่อยปลาอีกอะ
หลุดครับ หลุดครับเพื่อนๆ
<laughs> ประจำค่ะ ชอบปล่อยปลา
ก็ เมื่อกี้ตอนเก็บตะคัดนะครับ คลอง คลอง คลองแรกนะครับ เรา เราหยุดถ่ายไปแล้วครับ แต่ปลาเราเก็บไม่หมดนะครับ เลยให้คุณแคทปลดเขาเอาปล่อยไปตัวนึงเหมือนกันนะครับ โอ้ ตรงนี้ติดหลายตัวครับ
นี่นี่นี่
ดูครับเพื่อนๆ ปลาที่ได้นี้คุณแคทจะไปทำเมนูอะไรครับ
ยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่ได้คิด อร่อยทุกเมนูอ่ะ
ปลาธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูครับ โอ้ นี่ก็พอประมาณแล้วนะครับ ผมคิดว่าลงครั้งนี้เราก็น่าจะพอนะครับสำหรับกับข้าวเรา ช่วงนี้น้อยก็ถ่ายไปตามน้อยก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้โหหนักคออึ้งๆเลยครับ หนักคอเลยครับ เริ่มน้ำหนักแล้วครับ
เริ่มโม้เริ่มโม้ไง
โอ้นี่ครับอีกตัวนะครับ สองตัวครับหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ปลานิล วันนี้ครับ ไม้มาขายเป็นปลานิลครับอุ้ยโดนไปครับ นี่
หลุดจะปล่อยยะจะปล่อยยะว่าแล้วไง <laughs> แหม
หลุดจนได้ครับเพื่อนๆ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละพอๆกันนั่นแหละ
ผม จับไม่แน่นครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับแค่นี้เราก็พอครับกับข้าวเรา
สรุปให้ดูหน่อยค่ะ สรุปผลงานให้ดูหน่อย
นี่ครับทุกคน ปลาแดดเดียวของเราครับ
ดักตะข่ายสองสองที่หน้าปากท่อ
ได้กินเลยครับไม่ต้องซื้อครับประหยัดซื้อครับขอบคุณครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนติดตามชมสิงโตนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวสิงโตจะพาหาไปเรื่อยๆครับจะออกล่าอะไรกัน รอติดตามดูครับ